สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมก็มาอยู่ในช่วงของ Podcast นะครับ Podcast นะครับ <laughs> ในส่วนของการพูดคุยนะ Talk นะครับ Talk นะฮะ Talk Crazy Talk Crazy Talk นั่นเองนะก็มาพูดถึงประเด็นนะ อันนี้ผมตั้งชื่อคลิปไว้ละว่านักเตะเหงียนในเจลีกกับความสำเร็จที่ไม่มีบุญได้สัมผัสนะฮะ <laughs> นะฮะ ต้องบอกงี้ว่า นักเตะเหงียน ความสำเร็จของนักเตะเหงียนวัดจากอะไร มันมีข้อเปรียบเทียบครับท่านผู้ชมครับมีข้อเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะง่ายๆเลยนะเอาจริงๆนะง่ายๆก็คือ เปรียบเทียบกับนักเตะไทยบ้านเราเนี่ยที่จริงอ่ะนักเตะเหงียนอ่ะมัน ยุคเริ่มแรกรู้สึกว่ามันจะได้ไปก่อนเรานะ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนักเตะอาเซียนหลายคนที่ได้ไปนะฮะได้ไป ถ้าผมไล่ดูนะได้ไล่ดูไทม์ไลน์นะครับท่านผู้ชมครับ นักเตะไทยนะครับเริ่มที่จะไปเจลีกญี่ปุ่นนะเมื่อปี 2017 นะครับปี 2017 เป็นต้นไปนะก็ เจชนาธิปสงกระสินเป็น รุ่นบุกเบิกนะนักเตะไทยที่ไปลุยในเจลีกไปค้าแข้งที่เจลีกนะส่วนก่อนหน้านี้ นักเตะเหงียนมันไปมาแล้วปี 2016 นะฮะเริ่มตั้งแต่ปี 2016 16 นะ 16 แล้วก็ นักเตะ ในปีก่อนหน้านี้ก็มีช่วง 2015 2014 อ่ะก็เป็นนักเตะอินโดนะที่ไปค้าแข้งนะฮะไปค้าแข้งอยู่กับลีกในเจส่วนใหญ่ก็ J2 เนาะ J2 นั่นแหละครับผม ก็ไปแต่เอาง่ายๆอ่ะเอาจริงๆนะเอาถ้าเอาย้อนไปไกลๆนะ รุ่นบุกเบิกนะนักเตะ อาเซียนคนแรกเลยนะอาเซียนคนแรกที่ไปบุกไปเจลีกนะครับในยุคเนี้ยก็คือยุคปี 2013 คือเลคองวินคือได้ไปก่อนนักเตะไทยด้วยนะฮะนักเตะไทย ถ้าจำไม่ผิดก็ถ้านับไม่ผิดก็ต้องนับสมัยที่โค้ชเฮงใช่ไหมที่ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นอ่ะนั่นแหละก็คือหนึ่งเดียวเลยมั้งที่ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็ถ้านับเคลีกก็มีณตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะฮะ นั่นแหละครับก็ที่ไปค้าแข้งนะค้าแข้งยังต่างแดนยังลีกที่สูงกว่าไทยลีกนะฮะ ต้องยอมรับว่า J ลีก K ลีกอย่างเงี้ยมันสูงกว่าลีกในอาเซียนอยู่แล้วนะฮะ เอาง่ายๆเลคองวินเนี่ย ยุคเริ่มแรกสุดอะเลคองวินเนี่ยได้ไปก่อนด้วยซ้ำนะครับนักเตะไทยเรายังอาจจะยังไม่ได้บุกเบิกด้วยซ้ำนะฮะ ก็ในปี 2013 นะครับไปย้ายไปอยู่คอนซาโดเรซัปโปโรนะ อยู่ในตอนนั้นคอนซาโดเรซัปโปโรอยู่ J2 อยู่นะ J2 อยู่นะครับผมก็เลคองวินสถิตินะ ไปเล่นที่ ญี่ปุ่นนะอยู่กับคอนซะนะลงไป9นัดนั่นเองนะครับแล้วก็ยิงไป2ประตูเอง9นัด2ประตู รวมแล้ว375นาทีนะฮะ ยิงไป2ประตูอ่ะโอเคนี่เป็นในตำนานของ เวียดนามคือไปแล้วก็ ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรนะ ก็คือก็ไปอ่ะได้ไปอ่ะนะ ได้ไปก็สุดท้ายก็ต้องกลับมาเล่นที่บ้านเกิด ที่ลีกบ้านเกิดนั่นเองนะ อันนี้คือรุ่นบุกเบิกเลยนักเตะอาเซียนรุ่นบุกเบิกเลยที่ไปเจลีกญี่ปุ่นนะครับผม ไม่ใช่นักเตะไทยด้วยเป็นนักเตะเหงียนนะฮะที่ไปแล้วก็ลำดับต่อมาก็ช่วงปี 2016 นะ ไม่ใช่เฉพาะไอเหงียนคองเฟืองนะ ไอเหงียนตวนอันนะเหงียนตวนอันที่เคยมีข่าวกับว่าจะไปลาลิก้าไอที่สื่อเวียดนามมันบอกว่าจะไปลาลิก้า จะไปทดสอบฝีเท้ากับอาราเบสอะไรสักอย่างนะแล้วก็หายจ้อยไปเลยบอกว่าสุดท้ายสื่อฝั่งเวียดนามก็บอกว่า ให้ข่าวปฏิเสธ บอกว่าสโมสรต้นสังกัดปฏิเสธไม่ให้ไปซ้อม อยู่ให้ซ้อมอยู่กับทีมต้นสังกัดที่ฮองอัญญาลายหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ <laughs> เอาง่ายๆแม่งข่าวไม่เป็นความจริง fake news หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือมันเต้าข่าวกันเองแล้วก็จบข่าวกันไปเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ชงมาแล้วก็ตบเอง <laughs> อะไรไหมฮะก็เหงียนตวนอันนะปี 2016 ก็เคยไปย้ายไปอยู่กับโยโกฮาม่า FC นะครับของ J2 นะไม่ใช่โยโกฮาม่า F มารินอสนะ ทีมร่วมเมืองของโยโกฮาม่าเนี่ยเมืองโยโกฮาม่าก็มีโยโกฮาม่า F มารินอสแล้วก็โยโกฮาม่า FC ใช่ไหมมันมี2ทีมนะทีมที่อุ้มอยู่กับทีมที่ไอเหงียนตวนอันที่เคยไปค้าแข่งอ่ะ มันคนละทีมกันนะครับท่านผู้ชมครับเหงียนตวนอันเคยไปโยโกฮาม่า FC นะครับ <laughs> อันนี้ เลวร้ายสุดคือ ไม่ได้ลงแข่งสักนัดเลยแล้วก็ไม่ได้ยิงประตู <laughs> รวมเวลาการลงแมตช์ฟิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นศูนย์นะฮะคือไปเหมือน ไปทำอะไรวะนะไปทดสอบฝีเท้าเหรอนะฮะ อันนี้ เหลวเป๋วสุดอ่ะอย่างไอเหงียนคองเฟืองนะครับไป มิโตะฮอลลี่ฮอกนะเมื่อปี 2016 J2 เหมือนกันนะฮะ ได้ลงแข่ง5นัดนะฮะได้ไป5นัด ได้ลงแข่ง5นัดไม่ได้ยิงสักประตูนะฮะลงไป80นาทีนะฮะ คืออายุงานที่มึงไปอะไรนะ ไปทดสอบผมเรียกว่าเป็นการไปทดสอบฝีเท้า แต่ไปพิสูจน์ฝีเท้าแต่ไม่ประสบความสำเร็จมากกว่าคือสุดท้ายแล้ว ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูว่านักเตะเราอะเมื่อเทียบกับปัจจุบันอ่ะอันนี้เป็นยุคแรกๆที่นักเตะอาเซียนได้ไปบุกเบิกนะแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะเหงียนที่ไปลองไปมาแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรนะฮะ ก็ การเล่นอาจจะด้วยความโดดเด่นในทักษะเมื่อ อ่ะถ้ายุคในปาร์คฮังซอโอเคการเล่นเป็นระบบทีมของมันอะ โอเคมันจูนทีมมันเข้าใจว่านักเตะ ใช้ความขยันของนักเตะแต่ละคนอะแต่ทักษะอะไรจริงๆอะ ผมว่ายังด้อยกว่าเรานะยังด้อยกว่านักเตะไทยเราด้วยซ้ำนะครับทักษะ skill เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของเราอ่ะ พอไปอ่ะแล้วทำความเข้าใจในเรื่องของระบบการเล่นของญี่ปุ่นอ่ะพอปรับตัวได้อ่ะโอ้โหไปฉิวเลยไปฉิวเลยนะฮะไปฉิวเลยนะครับก็อ่ะหลักๆที่มีก็มีไอ้เหงียนตวนอัน รุ่นบุกเบิกใช่ไหม เลคองวินเหงียนตวนอัน เหงียนคองเฟื่องนะ ก็ไปก็ ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรล้มเหลวด้วยซ้ำ ดับด้วยซ้ำ นะนับแมตช์ที่ลงเล่นได้อะนะไม่ถึง10แมตช์ด้วยซ้ำไม่ถึง10แมตช์ด้วยซ้ำเลคองวินนี่9แมตช์อะเยอะสุดละที่ได้เล่นนะที่ได้ลงเล่นยิงได้2ประตูแล้วก็ลงไป375นาทียัง โอเคหน่อยนะครับ ส่วน เจชนาธิปสงกระสินของเราที่ ได้ไปนะครับก็ต่อเนื่องเลยนะต่อเนื่องเลย อ่ะมาดูในส่วนของเจชนาธิปบ้างนะครับผมก็น่าจะเป็นปีที่2ที่ไปเจลีกใช่ไหม ที่ไปเจลีกนะครับไปเริ่มแรกปี 2017 นะครับผมก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยต้องต่อสู้นะครับต้องต่อสู้ต้องแข่งขันกับ การที่จะได้เป็น 11 ตัวจริงอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเป็นตัวหลักให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรและสร้างมูลค่าให้กับ ทีม คอนซาโดเรซัปโปโรแล้วก็ จนทำให้ฟอร์มการเล่นของทีมโดยรวมดีขึ้นด้วยนะครับสามารถเป็นตัวหลักได้ก็คือผมมาดูใน Transfer Market นะ Overall Balance Overall State นะหรือว่า Stat นะก็คือเล่นใน J League ไปแล้ว75 นัดนะครับท่านผู้ชมครับรวมทั้งหมดรวม ฤดูกาลตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็ ยิงประตูได้ด้วย12 ประตูนะโดยรวมนะแอสซิสต์ไป12 ประตูนะเนี่ย แอสซิสต์ไป12 ประตูนะครับผมแล้วก็ รวมเวลาที่ลงเล่นนะครับผม 6,464 นาทีนะครับที่ลงสนามการแข่งขันนะเจชนาธิปนะก็เยอะเลยทีเดียวนะคม ทั้งหมดอะ <laughs> ไอเหงียนตวนอันเหงียนคองเฟืองเลคองวินเนี่ยลง แต่ละคนอะลงไม่ถึง10 นัดเลยเยอะสุดก็เลคองวินใช่ไหมนะฮะ <laughs> เห็นไหมแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับ ตัวเองอะได้เยอะมากเจชนาธิปสงกระสินทั้งมูลค่าการตลาด ความยอดนิยมนะครับแล้วก็มูลค่าในทีมด้วยนะฮะแล้วก็เป็นตัวหลักนะก็คือต้องบอกงี้ถ้าใครได้ดูเจลีกดูซัปโปโร บ่อยๆอ่ะถ้าไม่มีเจชนาธิปในการปั้นเกมแดนกลางอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะลำบากเลย คือตอนเนี้ยคือเจชนาธิปเป็นเหมือนหัวใจของคอนซาโดเรซัปโปโรเลยนะครับผมเป็นตัวหลักได้นะครับเป็นตัวหลักที่ขาดไม่ได้เลยอันนี้แค่เจชนาธิปนะก็โอ้โหกินเรียบนะครับถ้าเทียบกันตรงๆนะ นักเตะไทยกับนักเตะเหงียนที่ไปค้าแข่งในเจลีกนะโอ้โหปอนต่อปอนนี่เรากินขาดนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกคนหนึ่งมุ้ยธีรศิลป์ที่ตามมานะ อ่ะ มุ้ยธีรศิลป์ของพวกเรานะก็ตามมาติดตาม รุ่นน้องอย่างเจ้าเจมาติดๆนะก็ด้วยความการชักชวนของเจชนาธิปนะครับก็มาเล่น เปิดหัวดีมากนะครับเล่นกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมะลงเป็นยิงกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมก็ สำหรับมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะผมรวม overall ทั้งหมดนะดูจากสถิติ Transfer Market นะครับผมก็ เล่นในเจลีกนะครับรวมตั้งแต่สมัยเล่นให้กับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาไปเล่นเมืองทองแล้วก็กลับมาเล่นให้กับ ฤดูกาลล่าสุดคือชิมิสึเอสเพาด้วยนะฮะ ก็ลงไปแล้ว33นัดนะครับยิงไป7ประตูในเจลีกนะรวม ทุกฤดูกาลที่เล่นในเจลีกนะครับผม แล้วก็แอสซิสต์ไป3นะครับ ในส่วนของนาทีในการลงเล่นสะสมนะ 1,671 นาทีนั่นเองนะครับผมก็ ถือว่าโดดเด่นนะโดดเด่นถ้าไม่งั้นถ้าไม่ติดใจจริงทีมจากเจลีกไม่อยากจะ เรียกตัวมาหรอกเนาะใช่ไหมมารอบที่2ละล่าสุดก็ลงเป็นยิงฮะลงให้กับทีมแล้วก็ยังยิงได้นะครับแต่เสียดายนะครับที่ ท้ายเกมนะ แผงหลังของชิมิสึค่อนข้างจะรวนไปนิดหนึ่งนะที่ก็โดนแซงยิงแพ้ไปนั่นเองนะครับผมยังไงก็ เยอะกว่า3แต่ ของเจ้าเจมันเยอะกว่าไง70กว่านัดใช่ไหมโอ้โห 6,000 กว่านาทีอะนะ 6,000 กว่านาทีอันนี้ของมุ้ยก็นะฮะก็ถือว่าซอฟๆก็ยังคม นักเตะจากเหงียนเหมือนกัน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะเพราะว่าก็ยิงประตูได้จังหวะสำคัญสำคัญนะครับทั้งแอสซิสต์ทั้งมีส่วนร่วมกับเกมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผม อ่ะมาดูคนต่อมานะอันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับอุ้มธีรทรบุญมาทันนั่นเองอันนี้ผมเอามาวัด3ตัวเลยนะที่มาวัดกับไอ้3ตัวของไอ้เหงียนเนี่ยนะ โอเคครับสำหรับอุ้มธีรทรบุญมาทันนะฮะ ก็โอ้โหคนนี้ก็ถือว่า นักเตะ ในตำนานเลยทีเดียวนี่ที่คว้าแชมป์มาอย่างโชคโชนเลยทีเดียวแล้วก็โอ้เมเจอร์ใหญ่สุดคือสร้างประวัติศาสตร์ที่ คว้าแชมป์ถาดถ้วยแชมป์ถาดแชมป์เจลีกมาได้นั่นเองนะครับโอ้ประสบความสำเร็จแบบว่า ถึงจุดสูงสุดเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผม อย่างอุ้มธีราทรอ่ะสถิตินะครับผมที่เล่นในเจลีกทั้งหมดทั้ง อยู่กับวิสเซลโกเบทั้งในส่วนของ มาอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสลงไปแล้ว 54 นัดนะฮะยิงไป 3 ประตู 6 แอสซิสต์นะฮะท่านผู้ชมครับ รวมนาทีในการเล่นนะครับ 4,395 นาทีนะฮะโอ้โห นักเตะทุกคนนะฮะนักเตะทุกคนจะวัดกันปอนต่อปอนนะตอนนี้ที่เล่นเป็นตัวหลัก ของเจลีกนะตอนนี้นะครับผมก็ข่มสถิติของไอเหงียนหมดเลยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ เฮ้เบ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 เห็นไหมครับว่า อย่างที่บอกครับว่า นักเตะเหงียนในเจลีก มันมีข้อเปรียบเทียบไง ถ้าไม่เปรียบเทียบอย่างนี้ก็ดูก็ได้ดูสถิติการลงเล่นของแต่ละตัวที่ไอเหงียนมันลงเล่นก็ได้แม่งไม่เกิน10 นัดอะไรเงี้ยแล้วก็กลับ <laughs> ของแต่ดีหน่อยที่นักเตะไทยมีทัศนคติที่ดีนะที่แบบว่าเฮ้ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆเว้ย ใจสู้กว่าใจสู้กว่าถ้ามองในมุมเนี้ย ผมก็มองว่านักเตะถ้าเทียบกับนักเตะเหงียนนักเตะเหงียนอะพอไปเล่น ในเจลีกอาจจะด้วยอีโก้สูงหรือเปล่า อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ ความอีโก้สูงแล้วหยุดพัฒนาตัวเองอะ แค่แกนในเรื่องความอีโก้เฮ้ยกูเมื่อกูเป็นนักเตะทีมติดทีมชาติมานะเว้ยกูทีมชาติระดับทีมชาติเวียดนามกู ความเขาเรียกว่าความ aggressive หรือความพยายามอ่ะอาจจะมีน้อยกว่า นักเตะไทยอย่างนักเตะไทยทั้ง3รายท่านผู้ชมคิดดูอย่างเจไปบุกเบิกครั้งแรกอ่ะ คือไปตอนแรกๆอ่ะมันนักเตะอาเซียนทุกคนอ่ะโดนหมดคือแบบว่าเฮ้ย แม่งเล่นไม่ได้ นู่นนี่นั่นเข้ากับระบบไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เจชนาธิปมีความพยายามครับ สู้สู้สู้สุดใจกัดฟันสู้จนสุดท้ายมาเป็นตัวหลักได้อ่ะอย่างมุ้ยธีรศิลป์ ไปอาจจะดีหน่อยแบบว่าเปิดหัวดีนะฮะ แต่ก็เป็นตัวสำรองสลับเป็นตัวจริงบ้างนู่นนี่นั่นสุดท้าย กลับมาอยู่เมืองทอง แต่เมื่อมีทีมสนใจจากเจลีกเขาก็ ด้วยเอาวัยอายุอานามขนาดนี้เขายังไม่ถอดใจเฮ้ยอยากไปอีกรอบอะไรเงี้ยอยากไปอีกรอบอยากไปสู้อยากไปสู้อยากไปใช้เขาเรียกว่า ไป อะไรนะ ไปหาความท้าทายอีกแม้ว่าอายุ ยังจะเยอะแล้วแต่เขาก็ใจสู้ต่ออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของอุ้มธีราทรนี่โอ้โหอยู่วิสเซลโกเบก็ได้ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยได้ลงอะไรเงี้ยมันก็มีคู่แข่งเยอะอะไรเงี้ยสตาร์ดังอีกนู่นนี่นั่นอยู่กับวิสเซลโกเบก็ลง ได้ลงอยู่นะฮะได้ลงอยู่แล้วก็แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างเท่าตอนอยู่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสใช่ไหมก็สุดท้ายก็ ก่อนจะหมดสัญญากับวิสเซลโกเบหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือสุดท้ายก็ เอ้ยมีโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสนใจก็ไป ก็ใจสู้ไปต่อไปต่อช่วงแรกๆก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนอยู่วิโซโกเบก็ ไม่ได้ลงตัวจริงผัดเป็นตัวสำรองมากนู่นนี่นั่นแม้ทั้ง3ตัวเนี่ยท่านผู้ชม เจชนาธิป มุ้ยธีรศิลป์ธีรทรบุญมาทันเป็น big name ของประเทศ number one ของนักเตะไทยที่อยู่ในประเทศไทยละ สุดยอดในประเทศไทยละแต่เขาก็ยังมีความพยายามที่จะสู้ต่อในเจลีก เห็นไหมครับเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบว่าเฮ้ยกูเป็นนักเตะ big name เมืองไทยนะเว้ยกูต้องลงเป็นตัวจริงนะเว้ยพอมาเจอของจริงที่ญี่ปุ่นเฮ้ยกูต้องพยายามมากกว่านี้เว้ยอะไรเงี้ยสุดท้ายด้วยความที่พยายามของอุ้มธีราทรใจสู้นะทุกคนใจสู้หมดนะผมเชื่อว่า เจชนาธิปมุ้ยธีรศิลป์แล้วธีราทรบุญมาทันใจสู้ทุกคนนะแม้ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งตลอดคิดว่าตัวเองเป็นชาที่ไม่ล้นแก้ว เติมน้ำไม่เต็มเติมน้ำไม่เต็มพยายามที่จะ อะไรนะพัฒนาตัวเองตลอดนะครับจนสุดท้ายก็เนี่ยครับสุดท้ายมาเป็นตัวหลักของทีมในเจลีก ลีกเจลีกวันด้วยนะลีกสูงสุดของประเทศด้วยนะแล้วก็หนึ่งในนั้นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือ อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับแต่ อุ้มธีราทรก็ยังได้ลงเกมน้อยกว่า เจชนาธิปสงกระสินนะเจชนาธิปสงกระสินก็ลงแมตช์ เกมการแข่งขันอะ เจชนาธิปใน1 ใน 3เนี่ย เจลงเยอะสุดลงแข่งเยอะสุดคือ75นัดนี้เยอะมากเลยนะ75นัดนี้เยอะมากแปลว่าอะไรแปลว่าเป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้ของซัปโปโรนั่นเองนะเป็นหัวใจแดนกลางอะไรเงี้ยผมก็อยากดู อยากให้เกมมันการแข่งขันมัน แข่งเร็วๆนะอยากดูนักเตะไทยในเจลีกนะเล่นอีกนะก็เราก็โอ้โหเล่นได้ดีอะเล่นได้ดีทุกคนนะครับแล้วก็พัฒนาไปถึงขนาดนี้จนเนี้ยจนได้จนสุดท้ายไอ้เหงียน ทุกวันนี้เห็นไหมฮะมันไม่ส่งนักเตะมา ญี่ปุ่นละ หรือว่ามันไม่มีเขาเรียกว่า connection อะไรกับญี่ปุ่นละเห็นไหมครับ ของเราอะยังมีแบบว่า พันธมิตรหลายๆสโมสรในไทยลีกก็เป็นพันธมิตร กับอะไรนะสโมสรในญี่ปุ่นอ่ะส่งนักเตะเยาวชนมาทดสอบฝีเท้ามาลองทีมมาอะไรนะมาอยู่กับชุดเยาวชนเชื่อมสัมพันธ์กันเห็นไหมครับอย่างทรูแบงคอกอย่างหลายๆทีมบางกอกกล๊าสก็มีเซเรโซใช่ไหม นั่นแหละครับ หลายๆทีมเลยนะครับ แต่อย่างไอเหงียนอ่ะกลายเป็นว่าเบนเข็มไปนู่น หัวสูงจมไม่ลงอีก ไปยุโรป <laughs> ตอนแรกส่งไอไปเคลีกใช่ไหมไปเคลีกไงนะไอขนาดไอผมเชื่อแน่ว่า นักเตะเหงียนมันเหมือนมันจมไม่ลงนะ คืออย่างไอเหงียนกวงไห่อ่ะเห็นบอกว่าเก่งนักเก่งหนามันก็ไม่ส่งมา เจลีกนะไม่มาทดสอบฝีเท้าที่เจลีกแม่งจะไปยุโรปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ ผมเชื่อว่ามันอาจจะมีอคติว่า ถ้าส่งนักเตะเหงียนอะ มาเจลีกในยุคปัจจุบันนะมันจะมีข้อเปรียบเทียบไงถ้าทำไม่ได้เท่านักเตะไทยเราอ่ะ ก็อาจจะ โดนล้อได้โดนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจมไม่ลงไงจมไม่ลงไง <laughs> จมไม่ลงไงคืออาจจะด้วยความพยายามผมวิเคราะห์อย่างนี้ว่านักเตะเหงียนเอาความพยายามน้อยน้อยไปหน่อยแล้วความ aggressive หรือว่าเฮ้ย มึงเป็นตัวจริงไม่ได้มึงก็ต้องพยายามมากกว่านี้หรือเปล่าวะ เป็นตัวจริงไม่ได้เอ้าเสือกกลับบ้าน <laughs> อย่างน้อยกูก็มีบ้านกลับเป็น homesick อะไรอย่างเงี้ยซะงั้นนะถ้าผมมองในพฤติการอย่างเงี้ยนะนะ ผมว่าความใจสู้อ่ะมันสู้นักเตะไทยไม่ได้นะ เป็นตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่างสามตัวหลักยังไม่รวมธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะนะก็ใจสู้เหมือนกันแต่อาจจะด้วยอาการบาดเจ็บอะไรด้วยแหละนะที่มันกระทบต่อฟอร์มการเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เรามีความใจสู้มากกว่านะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะเป็นตัวอย่างที่ดีของ เยาวชน นักเตะเยาวชนรุ่นหลังของนักเตะไทยนะว่าเฮ้ยอยากเป็นแบบอย่าง มุ้ย อุ้มเจเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องๆว่าเฮ้ยถ้ามึงจะมาเจลีกมึงต้องใจสู้นะเว้ยนะมึงยอมแพ้ไม่ได้นะฮะมึงจะท้อไม่ได้นะอะไรเงี้ยมึงต้องสู้มึงต้องแข่งกับตัวเองแข่งกับคนอื่น เพื่อที่ให้เบียดเป็น11ตัวจริงให้ได้อะไรเงี้ยจนประสบความสำเร็จถ้ามึงพยายามถึงสุดความสามารถเห็นไหม พี่รุ่นพี่ๆก็ทำได้เห็นไหมครับผมนะฮะ <laughs> โอเคครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับพอดแคสต์นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ